สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการวิเคราะห์กราฟทองประจำวันค่ะ กราฟทองแท่ง day นั้นจบเป็นแท่งน้ำเงินนะคะ แต่ว่าลักษณะเป็นลักษณะของกราฟที่แบบ มีแท่งน้ำเงินมีแรง buy แต่แรง buy นิดเดียวนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อวานกราฟวิ่งไม่กี่จุดนะคะ แต่เราก็สามารถทำกำไรได้นะคะทุกคนนะคะ <laughs> ขอวัดนิดนึงค่ะ ห้าสิบสอง กับ ห้าสิบแปด เมื่อวานกราฟวิ่งอยู่ประมาณ หกร้อย จุดนะคะ จาก ห้าสิบสอง ไป ห้าสิบแปด หกร้อย จุด แต่ก็สามารถทำเงินได้เกือบล้านเหมือนกันนะคะทุกคน ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้คือแบบโอเค น่ารักมากสำหรับกราฟทอง ไปดูว่าวันนี้จะว่ายังไง วันนี้ต้องบอกว่ากราฟก็ค่อนข้างกักนะคะเทรดเดอร์ เอช สี่ นะคะมีการไม่ไม่สามารถยืนเหนือ ห้าสิบแปด ได้ แสดงว่า ห้าสิบแปด ก็ถือว่าเป็นเป็นต้านหนึ่งที่แบบว่าทำให้กราฟกดลงมานะ อาจจะมา backtest แนวรับนะคะ ถ้าแนวรับทะลุลงข้างล่างได้ ถ้าทะลุ สี่สิบเก้า คือลง ถ้าทะลุ สี่สิบเก้า ไม่ได้จะขึ้นนะ ไปดูที่ เอช หนึ่ง อ่า โอเค งั้น backtest ไปตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้จะเป็นแนวรับนะคะ ถ้าทะลุลงมาได้จะลงได้ แต่ว่าถ้าทะลุลงไม่ได้จะดันราคาขึ้นนะคะ มันมีสองอย่างนะ ตรงนี้แนวรับ เช่น แนวรับตรงนี้ถ้าไม่ผ่านใช่ไหมมันจะโยกขึ้นบนเลยนะคะ ถ้าไม่ผ่านมันจะโยกขึ้นบน แต่ถ้าผ่านเนี่ยมันจะมาแบบนี้ ถ้าทะลุมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ มันจะมันจะเป็นประมาณนี้ ดังนั้นโค้ชแพมจะวางแผนที่การวิ่งของกราฟนะ โอกาสที่กราฟจะเกิดขึ้นมันจะจะประมาณนี้ ถ้ามีถ้ามาแผนสองมันจะเป็นรูปแบบนี้ แต่ถ้ามาแค่แผนแรกมันจะขึ้น และมันจะขึ้นไปที่ราคาแนวต้านอยู่ที่ราคา หนึ่งหก นะคะเอ่อขออภัย หนึ่งเจ็ดหกสาม หนึ่งเจ็ดหกสาม แล้วก็ หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด นั่นคือแนวต้านนะ แนวต้านนะคะ แต่ว่านี่คือเอ่อในส่วนของแผนแนวรับจะประมาณนี้ ถ้าทะลุรับสองอันนี้แปลกนะ ถ้าขึ้นไปได้อยู่นี่นะจ๊ะเทรดเดอร์ ถ้าขึ้นไปได้คือหมายความว่าถ้ามาจุดแรกอ่ะจะมานี่ โอเคไหม ถ้ามาแค่จุดแรกจะมานี่ แต่ถ้ามาจุดแรกแล้วก็ทะลุมาเนี่ยอันนี้แปลกนะคะ ดังนั้นก็นะคะ อันนี้โค้ชแพมให้แผนนะ แนวต้านคือโซนนี้ sell ได้ แต่ว่าข้างล่างถ้าไม่รู้ทะลุรับแรกก็นะคะ มีโอกาสราคาขึ้น ดังนั้น วี ไอ พี เอาระบบการเทรดเข้ามาจับนะคะเอาระบบการเทรดเข้ามาจับ วันนี้เอ่อวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันขอบคุณพระเจ้านะคะ แล้วก็ปริมาณแรงซื้อขายอาจจะน้อยนะ แล้วก็ต้องดูกราฟดีๆก่อนเข้าทำกำไรนะคะ เมื่อคืนก็นะคะแบงก์ก็เอ่อนะคะ ตลาดก็ปิดตอนดึกนะ ตอนดึก แล้วคราวนี้เช้ามาก็มีการขยับเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ตลาดเอเชียก็น่าจะวิ่งอยู่ เอเชียยุโรปน่าจะวิ่งนะคะ แต่ว่าอเมริกานี่เมื่อคืนอเมริกาวิ่งนิดเดียวนะคะโค้ชแพมได้กำไรก็บอก วี ไอ พี ว่าพักผ่อนนะคะ เพราะว่าโค้ชแพมนะคะเก็บกระเป๋าเดินทางนะคะจะไปกาตาร์นะทุกคนนะคะ ไปดูฟุตบอลโลกนะสำหรับใครที่สายฟุตบอลโลกนะคะ เจอโค้ชแพมอาจจะไม่เห็นนะคะ นั่งตัวเล็กๆอยู่ตรงไหนในสนามนะคะ คู่เยอรมันกับสเปนนะคะ ก็นะคะใครที่ชอบดูฟุตบอลนะคะ ก็ moment ประมาณว่าโค้ชก็นั่งอยู่ตรงนั้น ผมก็นั่งอยู่โค้ชด้วยแต่ผมดูจอก็ได้นะคะอ่านะคะ ดังนั้นก็นะคะช่วงนี้ก็นะคะถือว่าเป็นการเติมพลังให้กับตัวเอง แล้วก็เป็นการ เติมความสุขให้กับตัวเอง และที่สำคัญโค้ชแพมมองว่าโค้ชแพมเป็นเป็นแค่ตัวอย่างหรือว่าเป็นคนที่เดินมาก่อนเท่านั้นค่ะนะก็เลยสามารถที่จะนะคะ มีโอกาสหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะนะคะสามารถที่จะเดินทางไปไหนก็ได้ เพราะว่านะคะเมื่อเรานะคะสามารถหาตังค์ได้บนโลกใบนี้แล้วค่ะ แล้วก็มีวิชาหาเงินบนโลกใบนี้แล้วค่ะนะคะเราอยู่ที่ไหนก็หาเงินได้นะคะ และที่สำคัญค่ะสำหรับ วี ไอ พี ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าถ้าโค้ชแพมเดินทางโค้ชแพมนะคะเตรียมซิมเตรียมอินเทอร์เน็ตไปพร้อมนะถ้ากราฟสวยยังไงโค้ชแพมก็จะมีการอัปเดตวิเคราะห์กราฟให้กับ วี ไอ พี แน่นอน แต่ถ้าอยู่บนเครื่องไม่มีสัญญาณนะคะหรือว่าถ้าสถานที่ตรงไหนไม่มีสัญญาณก็ให้เข้าใจว่าโค้ชแพมนะคะอาจจะไม่สะดวกนะ แต่ว่ายังไงโค้ชแพมก็ดูแล วี ไอ พี เต็มที่นะคะ ได้รับคำแนะนำเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ส่วนการไลฟ์นะคะ ก็ต้องดูอีกทีนึงว่าไม่แน่ใจว่าจะไลฟ์ได้หรือยังไง เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะคะ เพราะหลายคนบอกว่านะคะที่ประเทศนั้นค่อนข้างนะคะจะอ่านะคะมีมีกฎหมายหรือว่าอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องการวิดีโอหรืออะไรพวกนี้นะคะขอดูก่อนนะคะว่าจะทำได้หรือไม่ทำได้ยังไงแล้วก็นะคะโค้ชแพมก็นะคะเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศต่างๆมาฝากอาจจะเป็นคลิปวิดีโอนะคะลง TikTok หรือลง Facebook นะแล้วก็เดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนนะคะไปเที่ยวที่กาตาร์ด้วยกันนะแต่น่าจะไปลงเครื่องที่ดูไบกันเนาะโอเคคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันขอให้ท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์โค้ชแพมโค้ชฐนโรจน์นะคะขอเป็นตัวอย่างให้กับคุณนะคะแล้วก็ให้คุณมีแรงบันดาลใจว่าคนที่เขาเดินมาก่อนเขาสำเร็จก่อนส่วนเรากำลังเดินตามขอให้ทุกท่านฝึกฝนเรียนรู้จุดเข้าจุดเก็บกำไรและที่สำคัญค่ะมีวินัยนะคะในการเทรดรักษาทุนเพื่อกำไรนะคะไม่ปล่อยให้ล่าไกลไม่ใช่เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่ได้นะคะโอเคเป็นกำลังใจทุกท่านนะคะ